แอร์ ภัณฑิลาเล่าทั้งน้ำตา ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องมากจริงๆสำหรับพิธีกรสาวชื่อดังแอร์ ภัณฑิลา ต้องบอกเลยว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ขยันทำงานมาก ทำทั้งงานในวงการบันเทิงและยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกหลายอย่าง ก่อนหน้านี้สาวแอร์ได้ออกมาเล่าผ่านรายการโต๊ะแชร์มหาชนกับเหตุการณ์เลวร้ายโดนแอบถ่ายในห้องน้ำ เผยว่าเรื่องมันผ่านมานานแล้ว แต่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน โดนคนไว้ใจแอบถ่ายคลิปตอนอาบน้ำ คือพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็กลัวคลิปหลุด แล้วเป็นภาพที่ใส่แค่เสื้อไซส์เดียวกับกางเกงใน และมันดูทุเรศ ไม่อยากให้ออกไปในที่สาธารณะ บุคคลนั้นบอกให้อาบน้ำในห้องนอนพี่ แล้วข้างนอกใช้ไม่ได้ เราก็ถามกลับไปว่ามีห้องน้ำสองห้อง ทำไมต้องให้ไปอาบในห้องพี่ เขาก็บอกว่าแม่บ้านคิดราคาแพงต้องทำความสะอาด เราก็เข้าไปห้องน้ำกับน้องสองคน แต่คิดว่าไม่ชอบมาพากลเลยปิดไฟ เขาก็ถามปิดไฟทำไม เลยรู้สึกว่ามันแปลกๆ ต้องมีกล้องในห้องนี้แน่ๆ ซึ่งเราก็เจอกล้องที่แอบถ่ายจริงๆ ในโหลแก้วที่เขาเอาไว้ใส่สำลีตรงอ่างล้างหน้า เจ้าตัวยังเล่าอีกว่าทั้งโกรธทั้งกลัว และก็พอกลับมาที่เมืองไทย เราก็ได้พูดกับเขาว่าไม่ต้องเข้ามายุ่งกับเราอีก ก็ไม่ได้แจ้งความล่าสุดไปบังเอิญเจอเขาหลังไม่ได้เจอกันมาสิบปี เขาก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคม ได้อย่างปกติกลายเป็นว่าเราเองที่ยังต้องรู้สึกอยู่ในใจ เลยอยากให้เป็นอุทาหรณ์คือเราไว้ใจคนมากเกินไปเชื่อใจมากเกิน อันนี้ก็ต้องระวังให้มากขึ้น